สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ ม สมคิดครับ
เอื้อยมะลิจ้าสมเขตเอื้อยกำลังสิบวันสิไปตัดผมเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ตัวว่าเอื้อยสิเหมาะกับผมทรงไหนดีจ๊ะ
เนี่ยผมว่านะ you should get bangs
คือยังเหรอแบง
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
หน้าหมาเหรอ
หน้าม้าทำไมถึงเรียกว่าหน้าม้า
เอกเคยไปบอกเขาว่า face horse มันบ่ได้มันบอก
ให้ face hot
แมนถ้าไปบอก face horse แล้วช่างว่าเข้าใจนะ
อันนั้นยังเนี่ย เราต้องบอกว่า hot face
อ๋อ
แม่น
มันแมนบ่เหรอ
<laughs>
เอาคำที่ถูกต้องภาษาผมหน้ามานี่ว่าจังใดบะเนี่ย
เจ๊ มันแล้วแต่ว่าเราไปพ้อคนตัดนี่เป็นคนเมกาหรือว่าคนอังกฤษ
ขันคนแม่กาบะเนี่ย
คนเมกาเขาสิเอิ้นว่า bangs
แม่
แล้วจะต้องเติม
ง
s จะไม่ bang จะเป็น bangs จะเป็นพหูพจน์ จะเรียกเป็นพหูพจน์ก็คือ
อ้าว
bangs นี่ก็คือการที่มันมีหลายเส้น
อ้าว
เป็นเรียง ซึ่งผมว่ามันแปลกๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนออสเตรเลีย ซึ่งจะใช้ภาษาอังกฤษของอังกฤษ
ครับ
fringe
fringe
ซึ่งก็จะไม่มี s จะเป็น fringe อันเดียว
อ๋อ
F R I N G fringe F R I N G E
fringe
fringe
เกี่ยวกับว่าสิไปตัดผมนามาเป็นลิซ่า
ใส่
สิเป็นลิซ่าหรือสิเป็นโรซาบลูนะ
ผมหน้าม้าเราเรียกว่า bangs แต่ถ้าเราเจอช่างเป็นคนอังกฤษหรือเราอยู่ที่อังกฤษหรือออสเตรเลีย หรือประเทศที่ใช้ British English เนี่ยก็จะเรียกว่า fringe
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 ก็ลองไปใส่เบิ้งนะคะ เพื่อว่าเจอสั่งประเทศใดก็ต้องใส่ให้มันถึกเด้อ
ครับผม